คนเรามันเป็นอะไรเหรอ คนเราทำไมต้องทำเยอะ คนเราทำไมต้องแอคเกินเฮ้อ ลีลา
สวัสดีค่ะ True AF แปด ร้ายกาจ The Story นะคะ ตอนนี้นะคะก็แพรก็อยู่ที่สตูดิโอนะคะ ตอนนี้แบบว่าข้างหลังนี้แบบเซ็ตกล้องอะไรเยอะแยะเลยนะคะอาหงอาหารสบงเสบียงนะคะ เยอะแยะเลย อยากรู้ไหมคะว่าแพรมาทำอะไรแน่ยังไม่บอกอยากรู้ต้องไปติดตามดูนะคะ ว่าแพรมาที่เนี่ยแพรมาทำอะไรนะคะ
มันจะดูลำบาก เกินไป มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าไม่ต้องเหนื่อยอย่างนั้นทำอะไรอย่างนี้
ค่ะเฉลยนะคะ วันนี้นะคะแพรก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะ เป็นเพลงแรกของแพรในชีวิตเลยนะคะ ก็คือเพลงแว้กนะคะ ก็ นี่ค่ะคือบรรยากาศนะคะที่ว่า มาถ่ายกันนะคะ วันนี้ค่ะ ถ่ายดึกมากค่ะ <laughs> ตอนนี้พี่เขาเรียกแล้วค่ะ พี่ทีมงานเรียกแล้วเดี๋ยวแพรขอไปถ่ายต่อแล้วกันนะคะ
เกินไปหน่อยหรือเปล่าไม่ต้องเหนื่อยอย่างนั้นทำอะไรอย่างนี้ทุกวันนะปล่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม
มาใกล้
มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าโอ๊ยจะหลอกไม่ได้ ทำอะไรอย่างนั้นทุกวันมันเยอะปล่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม
สบายสบายดีกว่า เข้าไปใกล้กล้องอีกขวา ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตรงเนี้ยกดเสร็จอะ จะถ่ายผ่านกระจก จะถ่ายผ่านกระจก
เพื่อไม่ให้ดูมันเพื่อไม่ให้ดูมันโป๊ะหนูก็ต้องเต้นให้มัน
smart แบบเรียวกาวอะเหวี่ยงแขนอะไรให้มันแบบแรงๆดูแข็งแรง
อะไรของคนคอยอะไรกาวเลย
เออ
มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าไม่ต้องเหนื่อยอย่างนั้นทำอะไรอย่างนี้ทุกวันนะปล่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าโอ้จะหลอกไม่ได้ ทำอะไรอย่างนั้นทุกวันมันเยอะปล่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม
อย่าลืมอย่าลืม
อ่า
เมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้ซ้อมเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เต้นค่ะ เมื่อกี้ไปถ่ายมา ก็สนุกค่ะ เหนื่อยด้วย ได้งัดกระจกค่ะ เป็นปาตู้ค่ะอยู่ในกระจก เป็นปาตู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆยืนขึ้นมาแล้วก็เต้นเต้น
พยายาม แต่มันก็ใช้กระจกเนี่ย
ร้องเต็มเสียงไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแต่แบบร้องออกมันเปล่งให้มันเต็มเสียง คนเราอะปากให้มันแบบชัดๆนั่น ครับผม
เอออย่างเงี้ย
อ่าขึ้นอีกได้ไหมคะขึ้นขึ้น โอเคนี่เลยนะครับนี่เลยนะขึ้นมา
เอามือก่อนนะ
ป้าบ ป้าบ นะฮะแล้วก็ค่อยๆลาก
แล้วค่อยๆลากขึ้นมา
โอเค ดีครับพร้อม กล้อง เองมา
คนเรามันเป็นอะไรเหรอ คนเราทำไมต้องทำเยอะ คนเราทำไมต้องแอคเกิน
ถอย
ร้องเต็มปากดีแล้ว
ลีลาดูไปก็วันเวอทำไมทำไมต้องยันเยอะ ใครใครมองมาก็เข้ากัน
เข้า
นะ
เอามือออกจากกระจกบ้าง
เหมือนจะเป็น perfect เหมือนจะเป็นนายแบบ เหมือนจะดูลำบาก เกิน
ถอย
แรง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 เต้นแรงแรงเลย ดี เอามือจากกระจกบ้าง อ่า เท้ากระจกข้างๆบ้างเท้ากระจกข้างๆบ้าง เออ
มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าโอ้จะหลอกไปไหนทำอะไรอย่างนั้นทุกวันมันเยอะหน่อยบ้างเถอะเหมือนคนอื่นเขาได้ไหม
ร้องเต็มปากด้วย
อ่ะลองคุกเข่าดูมั่ง
สบายสบายดีกว่า
ลงไปลงไปลงไปอ่า
ท่าเต้นเนี่ยฝึกมาจากไหนอะคะมาจาก feeling อะค่ะ Yeah.
แรงแรง ดี ดี
เข้า
ไป โอ้โหดี เออ
ถอย
ไป ดี
เข้า
อ่า ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อตั้มนะครับ สุภรัตน์บุญมาแย้มนะครับ เป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอเพลง แว็กนะครับ ของน้องแพรวา AF8 ครับผม มิวสิกวิดีโอตัวนี้ก็ตามเนื้อเพลงนะฮะ มันจะพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เบื่อผู้ชายเยอะครับ เบื่อ อะไรที่มันดูฉูดฉาดนะฮะดูแบบไม่ค่อยจริงใจนะครับผม เนื้อหามันก็จะเปิดเรื่องมาด้วย น้องแพรวานะครับ เดินเข้ามาในห้องห้องหนึ่ง แล้วก็จะเห็นเป็นทีวีเป็น installation art นะครับ เป็นภาพ กราฟิก ของนายแบบหนุ่มคนหนึ่งที่ปรากฏในจอทีวี แล้ว เธอดูภาพนั้นเข้าแล้วเธอก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาว่า ทำไมผู้ชายคนนี้ต้อง ดูเนียบดูเยอะดูไม่จริงใจอะไรอย่างนี้ครับ
คนเรามันเป็นอะไรเหรอ คนเราทำไมต้องทำเยอะ คนเราทำไมต้องแอคเกินเฮ้อ
นิ่งๆเลย
พูดพูดร้องร้องร้องอย่างนี้ไหวป่ะฮะ
ค่ะ
เนาะโอเค
ไหวไหมไหวไหมไม่ได้นะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะ True AF8 รายการ The Story นะคะ วันนี้นะคะแพรก็อยู่ที่ลานน้องแดนสตูดิโอนะคะ ก็วันนี้ก็มาซ้อมเต้นค่ะ หลังจากที่หยุดไปนานแสนนานนะคะ กับช่วงน้ำท่วมนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาเต้นเพลง จะมาซ้อมเพลงที่จะใช้โชว์บนคอนเสิร์ตนะคะ ค่ะสำหรับแฟนๆ คนไหนนะคะ ที่พลาดคอนเสิร์ต AF8 ร้ายกาจที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ สามารถตามพวกเราไปได้อีกรอบนะคะ ในวันที่ สิบแปด กุมภานะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ สามารถจองบัตรได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นะคะ แล้วตามไปนะคะ